ออกรถได้ง่ายฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับมาที่เต็นท์รถ Triple-T นะคะ นอกจากกระบะซิ่งแล้วก็มีเป็นรถเก๋งด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ เป็น Honda Civic FD เครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็นปี สองพันเก้า นะคะ เป็นโฉมนี้เลยนะคะ ไฟหน้าน้องจะเป็นตาเหี่ยว มีไฟตัดหมอก body น้องจะเป็นสีเทานะคะ อารมณ์ประมาณสปอร์ตสำหรับวัยรุ่นที่ชอบ Civic FD นะคะ ช่องระบายลมจะเป็นทรง A นะคะ ส่วนกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม ตัวล้อแม็กนะคะจะเป็น TE สามสิบเจ็ด นะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลัง Civic FD กันนะคะ ไฟท้ายจะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ จุดเด่นน้องจะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
แล้วก็เล่นมุกแบบว่า
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาลองนับดูกันนะคะว่าครบไหม ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบนะคะ กระโปรงด้านหลังน้องจะกว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นช้อปปิ้ง เสริมหล่อด้วยท่อซิ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันดีกว่าค่ะ คอนโซลนะคะจะเป็นคอนโซลสีเทาตัดอ่อนนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีเทาอ่อนค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาเพื่อเห็นระยะทางเกียร์น้ำมันเพื่อความสะดวกสบายกับเรานะคะ อยู่ในระดับสายตาเลย พวงมาลัยนะคะจะเป็น multifunction นะคะ แผงข้างล่างจะเป็นแผงปรับแอร์นะคะ ส่วนจอจะเป็นจอดิจิตอลนะคะ แสดงผลคลื่น เอฟ เอ็ม และเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวรถน้องกันดีกว่าค่ะ เสียงตัวรถน้องนะคะ จะนุ่มสบายผ่อนคลายมากค่ะ เบาะหลังจะกว้างมากเลยนะคะ แผงที่พับแขนได้ด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลย ห้องเครื่องจะเป็น หนึ่งจุดแปด อาร์ สิบแปด นะคะ ทางเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถูกใจวัยรุ่นสายซิ่งกันไหมคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจที่ Triple-T ได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่เต็นท์รถเรานะคะ มีโปรจบที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้ทุกอาชีพ ไม่มีเครดิตก็ออกได้ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เพจนี้ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ